บันดาลมงคล สุขสวัสดิ์พิพัฒน์เถิด
เพราะนั้นเรื่องตรงกับเวลานี่สำคัญ มีมีเรื่องหนึ่งการพูด การพูดส่งสาร
แต่ตอนนั้นพระยศาสตร์กรกฎตื่นขึ้นมาตอนดึกกลางดึกตื่นมาคนเดียวเลย เห็น นางสนมพวก นางกำนงกำนันเนี่ย หลับ นอนผ้าหลุดเปลือยกายน้ำนมน้ำลายไหลหมด ก็ คิดโอ้ว่าร่างกายคนเรานี่น่าอุจจาระก็เลย เดินไป เดินเข้าไปในป่าตานาอุปปติ อิชิตังปฏิตังตุมังกิปเมวะสมิชตุสัพเพปุเรตุสังฆปา
จันโทปนรโสยถามณิโชติรโส
ยถา
อายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขัง พลัง ปฏิสุนังปัตตังสุมังคลังสุปปาทังสุโหติตังสุมโนสุมโหโตตติ มาจาริสุปทาหินังกายกัมมังวาจากัมมังปทาหินังปทาหินังมโนกัมมังปณิหิเตปทาหินังปทาหินังนิกาตวานาล
คือคำพูด พูดในสิ่งที่ไม่ควรพูด เช่นด่าเป็นต้น มีการด่าพูดส่อเสียด
มีสายก็มีสายก็ต้องแบ่งกันไป เพราะว่า พระอย่างเดียวไม่ไม่พอหรอกเณรต้องไปช่วยถือปิ่นโตช่วยเปลี่ยน
กับคุณ
ถือของ
รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ รูป อันนี้เดี๋ยว
อะไรนะ
ไม่พิจารณา
ในงานนั้นๆ
ในงานนั้น
ๆสี่ตัวเนี้ย คนแรกที่ใช้อิทธิบาทสี่คือใคร
พระโมคคัลลานะ
อ้าวให้ตอบอีก
เอ็ม คิดยังว่าจะเรียนบาลี ฮะถ้าบวชไม่สึกต้องเรียนบาลีหรือเปล่า เรียนภาษาบาลีบาลีคือภาษาภาษาหนึ่ง ซึ่งเราใช้สวดกัน
อ่ะใครแปลสาวกได้ยกมือตอบ สาวกแปลว่า ไม่มีใครมีแววเลยเนี่ยที่นั่งนั่งอย่างนี้มีแววเป็นมหาเยอะเลยนะ สาวกแปลว่าอะไร ใครตอบได้บ้างอ่ะยกมือดิ พูดมาลองตอบมาดิสาวกลองแปลลองแปลดิคนแรกแปลดิแปลว่าอะไรสาวก แปล
เนนเอ็มเนน แบงค์เนน เนนบิว แข่งกันนะสี่องค์นะ รู้รู้จักไหมแข่งกันเรียน อย่าไปอยู่เฉยๆหลังจากที่เราไม่สึกเนี่ยเราตั้งใจแล้วเราหันเข้ามาไม่เรียกหันเข้ามาสู่ร่มกาสาวพัส ผ้ากาสาวพัสก็คือผ้าเหลืองนี่แหละ ถ้าเราไปอยู่แบบเนี้ยแบบฆราวาสเนี่ยเขาแต่งชุดหล่อแต่งชุดเท่นะแต่ว่า ชุดนี้ไม่ศักดิ์สิทธิ์นะ ขอเงินขอไม่ให้ด้วยนะ แต่ว่าชุดนี้เดินไปนี่โยมถวายนะเออถวายปัจจัยเขาเลือก เรียกธงชัยแห่งพระอรหันต์